การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหมูแดงค่ะ ไม่ยอมนั่งที่ธรรมดาค่ะ ก็เลยต้องนั่งโลซีแบบนี้นะโอ๊ย แล้วแม่ก็รัดเข็มขัดไม่ได้โอ๊ย นี่คือทับแม่อยู่นะคะ แม่ต้องเกาะให้แน่น รัดเข็มขัดไม่ได้ด้วย แล้วเครื่องกำลังขึ้น เชิดหัวขึ้นก็ทับแม่แบบนี้ค่ะ แม่ต้องจับไว้ค่ะ นี่กำลัง balance น้ำหนักแบบใช้เท้ายันมากเพราะว่า เขาเอียงมาทับแล้วหนักมาก สบายใจเฉิบ หนูไม่เคยนั่งตรงนี้เลย นี่ไม่รัดเข็มขัดด้วย รัดไม่ได้ ต้องคอยจับลูกไว้
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดชีวิตล่าสุดของน้องหมูแดงนะคะฮาจิโกะเมืองโคราชที่หลายๆคนก็อาจจะพอจำได้ว่าน้องเนี่ยเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ค่ะคือรอบนี้มีการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกลับเชียงใหม่นะคะพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เนี่ยก็มีการโพสต์ภาพสุดน่าเอ็นดูน่ารักจริงๆค่ะน้องเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะคะแต่ว่าจบด้วยการชมวิวชิลๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกว่าเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วคือเห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นภาพนาทีที่รอคอยสำหรับเรื่องราวของเจ้าหมูแดงหรือว่าคุณหมูแดงฮาจิโกะเมืองโคราชนะคะที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์รับไว้ในพระอุปถัมภ์ค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะเพจกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพขณะที่พาเจ้าหมูแดงขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกกลับเชียงใหม่ซึ่งทางเพจค่ะมีการออกมาโพสต์นะคะบอกว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พาหมูแดงขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกลับไปที่เชียงใหม่รับสั่งว่าครั้งแรกกับการขึ้นเครื่องบินของหมูแดงวิบากเล็กน้อยนางตื่นเต้นเกินไปนิดนึงให้อุ้มไว้ความตุ้ยของนางแม่พยายามอุ้มไว้ไหลลื่นหลายรอบแต่สุดท้ายก็ชมวิวชิลๆสไตล์หมูแดงจ้าแล้วก็มีการลงชื่อว่าหริภานะคะสำหรับเรื่องราวของน้องหมูแดงค่ะหากย้อนกลับไปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอจำเรื่องราวของน้องได้อยู่บ้างนะคะสำหรับน้องหมูแดงหรือว่าฮาจิโกะเมืองโคราชค่ะที่ตอนนั้นเนี่ยน้องมักจะนอนรอเจ้าของอยู่ที่หน้าเซเว่นจึงทำให้หลายๆคนนะคะเอ็นดูอยากจะให้ความช่วยเหลือน้องเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วโดยเริ่มจากการที่เพจ Facebook ค่ะเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ ได้มีการนำเรื่องราวของน้องหมูแดงค่ะซึ่งเป็นสุนัขตัวหนึ่งนะคะอาศัยอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในตลาดย่าโมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่า เจ้าหมูแดงฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชผู้รอคอยเจ้าของที่จากไปไม่มีวันกลับ จนได้รับฉายาว่าฮาจิโกะเมืองโคราชทั้งนี้เจ้าหมูแดงเนี่ยเคยอยู่กับเจ้าของซึ่งเป็นชายเร่ร่อนค่ะแต่งกายเนี่ยคล้ายฤาษีแล้วก็มักจะเดินขายของหรือว่ารับบริจาคอยู่แถวๆบริเวณแถวนั้นนั่นแหละค่ะโดยจะมีเจ้าหมูแดงเนี่ยมักจะนอนรอเจ้าของอยู่ที่บริเวณหน้าเซเว่นซึ่งเป็นจุดที่ทั้งคู่เนี่ยพักอยู่เป็นประจำกระทั่งในเดือนพฤศจิกายน 2567 ก็คือในปีที่แล้วค่ะเจ้าน้องหมูแดงเนี่ยป่วยหนักนะคะเจ้าของน้องหมูแดงป่วยหนักแล้วก็มีการเสียชีวิตในที่สุดค่ะแม้ว่าเจ้าของจะจากไปนะคะแต่ว่าเจ้าหมูแดงอ่ะน้องก็อาจจะยังไม่รู้น้องยังคงรอคอยเจ้าของอยู่ที่เดิมค่ะรออยู่แบบนั้นไม่ไปไหนเลยนะคะไม่ยอมย้ายไปที่ไหนเลยปัจจุบันค่ะเหมือนว่าณตอนนั้นนะคะเจ้าของร้านสะดวกซื้อแล้วก็พนักงานเนี่ยเขาก็ช่วยกันดูแลเจ้าหมูแดงเป็นอย่างดีให้ข้าวให้น้ำคอยดูแลมีตุ๊กตาให้ห่มผ้าห่มให้นะคะคอยแบบว่าดูแลเป็นอย่างดีเลยหลายคนที่ ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ช่วยดูแลน้องด้วยเหมือนกันนำอาหารมาให้ใส่เสื้อผ้าให้อะไรแบบนี้ค่ะประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีการแบบว่า หาเสื้อแขนเสื้อแบบใส่มาใส่ให้น้องบ้างอะไรบ้างนะคะทีนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ย หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางคนเนี่ยที่เป็น FC หรือแฟนคลับเองก็แวะเวียนเอาขนมมาให้บ้างเอาตุ๊กตาเอาอะไรต่างๆนานามาให้บ้างนะคะจนหลายๆคนเห็นเรื่องราวรับรู้เรื่องราวความซื่อสัตย์ของน้องแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะแล้วโอ้โหหลายๆคนเนี่ยแห่ไปหาน้องแทบไม่ขาดสายกลายเป็นเซเลบขึ้นมาในทันใดเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าน้องหมูแดงเนี่ยมี story คล้ายๆกับฮาจิโกะฮาจิโกะเนี่ยเป็นสุนัขยอดกตัญญูค่ะผู้ที่ไปรอรับเจ้าของที่สถานีชิบูย่าทุกวันนะคะคือฮาจิโกะเนี่ยเป็นหมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วเขาก็บอกว่าแบบเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์เป็นตำนานสุนัขที่ซื่อสัตย์เลยแหละค่ะเขาก็ทำแบบเนี้ยไปหาไปรอรับเจ้าของเนี้ยทุกวันนานถึง10ปีเต็มๆเลยแม้ว่าเจ้าของจะจากไปแล้วนะคะก่อนที่ฮาจิโกะเนี่ยจะจากโลกนี้ไปเมื่อปีพ.ศ. 2478 คือด้วยความที่น้องก็ไม่รู้เจ้าของไปไหนก็ทำเป็นกิจวัตรไปรอเจ้าของทุกวันนะคะแน่นอนคือว่าสอดคล้องกับเจ้าหมูแดงเนี่ยแหละค่ะหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยก็นึกถึงเรื่องราวนี้ขึ้นมามักจะเห็นหมูแดงเนี่ยนอนอยู่ที่บริเวณแบบหน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้มาเป็นประจำเลยจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เห็นชายเหมือนเห็นว่าอะไรนะแบบนู่นนั่นนี่คนก็รู้สึกว่าสงสารชายเร่ร่อนคนดังกล่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็จะมาหยุดพักบริเวณที่ร้านสะดวกซื้อพร้อมกับเจ้าหมูแดงตลอดต่างๆนานา กระทั่งมีคนที่อยู่แถวนั้นค่ะบริเวณนั้นเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหมูแดงนะคะเป็นสุนัขที่นิสัยน่ารักไม่ดุแล้วก็เข้ากับคนง่ายเป็นที่รักรวมถึงเป็นที่แบบว่าเป็นที่เอ็นดูกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะเอาขนมเอาน้ำเอาอะไรอย่างเงี้ยมาให้กินตลอดแล้วทางเจ้าของร้านสะดวกซื้อเนี่ยรวมถึงพนักงานเองก็ใจดีนะคะไม่ได้มีการไล่หรืออะไรก็ช่วยกันดูแลเหมือนเป็นสุนัขตัวหนึ่งที่เหมือนว่าให้ความอบอุ่นกับเขานะคะแล้วก็เวลาป่วยเนี่ยก็พาเจ้าหมูแดงเนี่ยไปหาหมอด้วยค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ประทับใจนะคะทำให้น้องหมูแดงกลายเป็นที่รู้จักทีนี้ค่ะหลังจากที่น้องเนี่ยโด่งดังนะคะมีคนแวะเวียนไปหาผู้คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็หลายคนสงสารนะไม่อยากให้น้องหมูแดงใช้ชีวิตแบบนี้ก็เลยมีการสอบถามเจ้าของคลิปนะคะว่ามีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือน้องหมูแดงแล้วไหมหรือว่าควรจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลหรือเปล่านะคะกระทั่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์นะคะก็มีการทรงรับเจ้าหมูแดงเนี่ยคือฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชนะคะรับเอาไว้ในพระอุปถัมภ์แล้วทรงนำไปเลี้ยงเองที่เชียงใหม่ค่ะพร้อมกับมีการสัญญานะคะว่าจะรักเหมือนลูกแท้ๆเลยจะดูแลอย่างดีเลยนับว่าเป็นบุญวาสนาของคุณหมูแดงค่ะที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเห็นแล้วก็สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับคนที่ติดตามอย่างมากนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นวาสนาจริงๆค่ะ
การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหมูแดงค่ะ ไม่ยอมนั่งที่ธรรมดาค่ะ ก็เลยต้องนั่งโลสีแบบนี้นะโอ๊ย แล้วแม่ก็รัดเข็มขัดไม่ได้ นี่คือทับแม่อยู่นะคะ แม่ต้องเกาะให้แน่น รัดเข็มขัดไม่ได้ด้วย แล้วเครื่องกำลังขึ้น เชิดหัวขึ้นก็ทับแม่แบบนี้ค่ะ แม่ต้องจับไว้ค่ะ นี่กำลัง balance น้ำหนักแบบใช้เท้ายันมากเพราะว่า เขาเอียงมาทับแล้วหนักมาก สบายใจเฉิบ หนูไม่เคยนั่งตรงนี้เลย นี่ไม่รัดเข็มขัดด้วย รัดไม่ได้ ต้องคอยจับลูกไว้
สุก
แม่จะ landing แล้วค่ะไม่มีอะไร นะ ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว เนี่ยค่ะ
สุกแน่
แม่เลยเนี่ย นี่ เราจะแตะถนนเราจะแตะรันเวย์แล้วค่ะนิ่งๆนะคะลูก ถึงเชียงใหม่แล้ว บ้านเราแล้วเนาะ โอ้โห
แล้วถึงแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะกระแทก ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว เนี่ยค่ะ
สุกแน่
แม่เลยเนี่ย นี่ เราจะแตะถนนเราจะแตะรันเวย์แล้วค่ะ นี่นะคะดู ถึงเชียงใหม่แล้ว บ้านเราแล้วเนาะ โอ้โห
แล้วถึงแล้ว
แล้ว
ลูก
เดี๋ยวมันจะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ